วันนี้ออมสินเริ่มเพี้ยวปลาผักกูดแหมแล้ว พอมันกาบมาเนาะ เมียปลาผักกูดวันนี้นะออมสินเพี้ยวหมะ เออ มันแจ้ของมันครบแล้วนะหาเนาะหาเนาะ ครบเป็นหมวดเป็นหมวดอะ ออมสินเพี้ยวปลาผักกูดฮือบัวพงทำแล้วบัวพงบ่ได้เก็บละ เด้อ เดี๋ยวพอมันกาบมาเนอะ เต็มปากมันนั่นน่ะ ดู ดูฟังครบมันเนาะ รั่วรั่วรั่ว นั่นกาบว่าละหาแล้ว นั่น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  นั่น กาบไปเวละกาบไปไหวเวละนั่น นั่นเน็ตออก เออออมสินนี่ ปล่อยมันตามสบายมัน เด้อ เด้อ แปลงหังมันนึกว่ามันจะมีลูกก้าแปลงหังให้ลูกอยู่ก้าดอกฮะเนาะนั่น นั่นไผบ่ฮู้จะว่าโม้มันเป็นความจริงแท้ๆนะเนี่ยฮะเนาะ เด้อ เอ้ย เมียผักกูดเด้บ่ได้เก็บกินเนาะ มีไผมาเก็บบ่เดียว เด้อ เด้อหอนแปลงหังหันเนาะแปลงที่เก่าหันเนาะแปลงที่หนแล้วเนาะ แปลงไปเลยตามสบายออมสิน ตามสบายเด้อ เด้อ นั่นว่ายมาเอาเหมาะ นั่น เดี๋ยวพอเตะ เซ็ตมันผักกูด บอกมันเข้ากรงมันก็เข้าแล้วเดี๋ยวนี้มันจะเข้า มันแจ้แล้วมันขนาดนักก็ ห้องมันก็มันจะหู้เรื่อง ตามสบายมัน ปล่อยมัน เอาเลย เด้อ เออออมสินเลย เมียผักกูดเด้ ดู เดี๋ยวมันเต็มปากแล้วมันก็เอาไปไหวอ่ะ เดี๋ยวพอเด้อ เด้อ เด้อ นั่น นั่นเต็มปากละเอาไปละนั่น นั่นกลับไปหมดละ <laughs> โอ้ยเมียผักกูด นั่นแอมบืดนี่บ่เหลือวันนี้วันค่ำนี่บ่เหลือ นั่น เอาใส่ในกรงเออใส่ในกรงวะใส่ต้นไม้เนี่ย นั่นมาเอาละ อ่าละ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 เน็ตเน็ต ดอดอดอ อืม ป้อก้า ออมสินป้อก้า เมียก้าผักกูดดู ดู โอ้ อืม นั่นต้นนี่ต้นใกล้ๆนี่เรียบร้อย <laughs> ดอกดอกดอก โอ้ เสร็จมันหมด เออ ออมสินเลย อืม ดอก เมียวันนี้นะ เรียบร้อยหมดอะแปลงเอาไปใส่หัง